สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายน 2563 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่มีเป็นเลือกพี่หินต่างๆนะคะหรือว่า เป็นพวก Lucky Charm Stone นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เลยคุณสามารถไปติดตามดูใน playlist ที่อาจารย์แปะไว้ด้านล่างได้เลยหรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์ก็ได้แล้วก็กดไปใน playlist Pick a Card หรือ Pick a Stone คุณจะเจอนะคะร่วม 200 กว่า EP นะคะ ที่อาจารย์ตั้งใจทำให้ทุกท่านนะคะท่านใดเหงาเบื่อนะคะไปกดดูได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็น timeless นะคะฉะนั้นไปเปิดเพื่อความบันเทิงได้เลยนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ต้องการดูเป็นดวงรายเดือนตรงนี้ให้ดูต่อเนื่องเลยนะคะอาจารย์ขออนุญาตชี้แจงเป็นประจำนะคะว่าตัวอาจารย์เองทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading นะคะในการอ่านดวงฉะนั้นมันอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ตามแต่อาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าตัวอาจารย์เองอยากให้คุณดูอย่างมีสตินำไปงมงายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์กิ่งฟ้าใดๆนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางเพื่อเตือนสติให้กับตัวคุณละกันนะคะว่าอะไรต้องระมัดระวังอะไรที่ ต้องทำหรือไม่ต้องทำนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้อาจารย์มี Facebook Fanpage แล้วนะคะใครที่อยากติดตามอาจารย์อีกหนึ่งช่องทางไปกดไลค์ไปกด follow กันได้นะคะชื่อว่าเพจดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า 2465 หรือเป็นลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์แปะไว้ตรง description ไปกดลิงก์ไปกดไลค์ไปกด follow เป็นกำลังใจให้อาจารย์อีกหนึ่งช่องทางได้เลยนะคะต้องขอบคุณมากค่ะตอนนี้เรามาเริ่มดูดวงของท่านกันเลยดีกว่านะคะ โอเคเรามาดูดวงจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมเลย ชาวราศีเมษจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Drive Spiritual practice Seven of Swords Five of Pentacles Five of Swords Two of Cups The Devil The Emperor Five of Swords Seven of Cups Ten of Swords The Magician The Moon Eight of Cups โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีแรงขับเคลื่อนในการเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ แต่การที่เรามีชื่อเสียงหรือว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นบางทีบางครั้งอาจจะมีปัญหาเพิ่มเข้ามานิดนึงนะคะ ตามปกติคนรู้จักมากบางทีอาจจะมีปัญหาเข้ามา หรือว่าอาจจะมีบททดสอบที่ท้าทายอีกหนึ่งบททดสอบเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ แต่มันมีเป็นการก้าวกระโดดในชีวิตของคุณที่ดีมากเลยนะ และผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาคุณเยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่จะค่อนข้างโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ใครที่ทำอาชีพนะคะที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อโซเชียลนะคะข้าราชการต่างๆ เด่นมากนะคะ เด่นมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ค่อนข้างเด่นด้วยนะคะ อะไรที่ต้องให้วิชาความรู้ต้องให้ความรู้คนอื่น อาจจะผ่านสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ ใครทำแบบเป็น video creator ต่างๆ ก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ แต่ช่วงนี้อาจารย์เลยบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมันจะมีอาจจะมีแบบเขาเรียกว่ามารผจญเข้ามา แต่มันเป็นบททดสอบที่อาจารย์มองว่าคุณผ่านได้อย่างแน่นอน แต่ไอ้มารผจญตรงนี้มันจะอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกนะคะ ถ้าคุณผ่านมันได้ฉลุยเลยทีเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นแค่แบบบทท้าทาย มันอาจจะมีคนที่แบบคอยตัดแข้งตัดขาเรา หรือเขาเรียกว่า discredit เรา หรือแม้กระทั่งสกัดดาวรุ่งเรานะคะ แต่เขาทำอะไรคุณไม่ได้ หากคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่ากันจริง ๆนะคะ คืออาจารย์ก็เลยบอกว่าตอนนี้มันเป็นบทพิสูจน์ในการทำผลงานออกมาให้ดียิ่งขึ้น หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องพิสูจน์ให้เจ้านายเห็นว่าเราทำตรงนี้ได้นะคะ เพื่อให้เขารับเราเข้าทำงานก็ได้ หรือว่าให้เราเพิ่มตำแหน่งเพิ่มเงินให้กับเรา หรือว่ามันแปลว่าคุณเองอาจจะแบบรับจ็อบอีกหนึ่งจ็อบพิเศษ คุณเองอาจจะต้องพิสูจน์หนึ่งผลงานให้เขาเห็นว่าเราทำได้ก็ได้นะคะ มันก็จะแปลว่าบทพิสูจน์ลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ บททดสอบของชีวิต บททดสอบการงาน และการเรียนและอื่นๆก็ได้นะ แต่มันก็เป็นการบททดสอบที่ดีมากนะ อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้นะ การที่คุณมีชื่อเสียงในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะเป็นชื่อเสียงในทางที่ดีนะคะ หรือมันเป็นชื่อเสียงในเชิงที่แบบว่าคุณทำงานเก่ง คุณทำงานดี คุณมีประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็รวมถึงช่วงนี้คุณทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่อนข้างดีมากนะ คุณจะไกล่เกลี่ยได้ แล้วคุณเองจะเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งมาก พลิกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีได้ ด้วยคำพูดของคุณ ด้วยความสามารถและศักยภาพของคุณเก่งนะคะ ถือว่าดีมากๆ สู้ต่อไปนะจ๊ะ เรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานเป็นยังไงบ้าง Nine of Pentacles ขึ้นมาKnights ก็ขออภัยค่ะ Knights of Pentacles นะคะ The Chariot ค่ะโอ้ของคุณขึ้นแบบการเดินทางทั้งนั้น การก้าวกระโดด The World ไพ่ขึ้นดีมาก โอ้ Ace of Pentacles เห็นไหมอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า เนี่ย มันแปลว่าคุณเองอาจจะแบบเจอบททดสอบ นิดหน่อย เพื่อก้าวกระโดดไปสู่เส้นทางที่ดีมากอะแล้วเนี่ยการงานของคุณอะมีแต่เงินแต่ทองเข้ามา แล้วก็สื่อโซเชียลโอ้มันแปลว่าช่วงนี้ของคุณดวงของคุณขึ้นมาก เรียกว่าขึ้นเลยแหละ เป็นดวงที่ขึ้นที่ดีแต่อาจารย์บอกเสมอ ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อนะคะ อย่าไปหลงระเริงกับมัน อยู่บนตรงกลาง อย่าหลงระเริงกับมัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าดิ่งสุดไปกับมัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าดีใจสุดอยู่บนตรงกลาง แล้วคุณจะได้ดีเองนะพลังงานแบบนี้อาจารย์เลยบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะมีรับจ็อบพิเศษเพิ่มเติมก็ได้ บางคนเนี่ยอาจจะมีแบบ การก้าวกระโดดในชีวิตมันแปลว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนอาจจะมีการลาออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ แล้วก็ได้ที่ใหม่ที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ในกรณีบางคนน่ะโดนจ้างให้ออก แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้งานใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้เลือกเยอะจนเกินไป แล้วคุณก็เลือกตามความเหมาะสม แล้วก็รวมถึงไม่ย่อท้อกับงานนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยงงานจนเกินไป แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้งานนะคะ แล้วบางคนเนี่ย บางคนในระยะเวลาที่แบบว่ารู้สึกว่ากำลังหางานอยู่ อาจจะหาอย่างอื่นทำเป็นจ็อบพิเศษเล็กๆก็ได้ ก็หาเงินเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ อย่าย่อท้อต่อโชคชะตานะ ถ้าโชคชะตามันส่งมาให้เป็นแบบนี้ เราต้องอยู่เหนือดวงให้ได้ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ ฉะนั้นอย่าไปตามดวงของมันนะ แต่ดวงของคุณตอนนี้มันกำลังดีขึ้นนะคะ มันกำลังได้ดีแล้วก็มีแบบบางคนเนี่ยอาจจะมีการเรียนเพิ่มเติมนะ บางคนทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนขยายกิจการ บางคนย้ายกิจการไปอยู่อีกที่หนึ่ง เป็นทำเลที่ดีมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ แต่อาจจะแบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณผลิตตังค์ได้เก่งมาก เห็นไหม การเงินของคุณมันมีโอกาสที่จะดีสูงมาก เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ แต่เนี่ยเราดูการงานก่อนว่ามันมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็รวมถึงการงานของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าอยู่ในบริษัทเดิม แต่อาจจะต้องไปทำงานอีกสาขาหนึ่งก็ได้นะคะ หรือมันแปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องวิ่งเต้นในเรื่องการทำงานค่อนข้างเยอะมากกว่าเดิมนะคะ โอ้แต่ดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างของคุณน่ะมันกำลังดีขึ้นจริงๆแล้วก็ประสบผลสำเร็จตามที่คุณตั้งใจ ถ้าในแบบหลายเดือนที่ผ่านมา หรือว่าในหลายปีที่ผ่านมา คุณตั้งใจในการทำงานมาก คุณทุ่มเทมาก ช่วงนี้มันแปลว่าคนเห็นคุณค่าในการทำงานของคุณ อาจจะดึงตัวคุณไปทำงานอีกที่นึง อาจจะแปลว่าตอนนี้คุณได้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา มาใช้กับปัจจุบันตอนนี้ก็ได้ มันแปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะกลับไปทำงานสายงานเดิมก็ได้ มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีด้วยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเองกำลังค้นหาตัวเองเจอมากยิ่งขึ้น หรือมันแปลว่าคุณเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วต้องงัดออกมาใช้อีกรอบนึง เป็นกลยุทธ์เก่าๆที่คุณต้องงัดออกมาใช้อีกรอบนึง และเป็นกลยุทธ์ที่มักประสบความสำเร็จ โอ้ ดีมาก คุณมันเลิศมาก ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร หากมีปัญหาก็จะมีคนช่วยเหลือ และมันแปลว่าคุณเองแก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกัน คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนที่เก่งอะ ทำมันต่อไปนะคะทุกท่านนะ อย่าไปท้อกับมัน ขอให้คุณทำมันสำเร็จด้วยจ้ะ ดีมากๆนะ แต่หนึ่งอย่าง ระมัดระวังเรื่องอีโก้ของคุณนะคะ อย่ามีทิฐิเยอะ อย่าอีโก้สูงเกินไป อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ทำตัวให้เป็นปกตินะ ไม่ต้องโอ้อวดอะไร แล้วบางคนมันจะทึ่งในผลงานที่คุณทำนะคะ ถ้าคุณยิ่งไปโอ้อวด โอ้ นั่นนี่นั่น พอทำไม่ได้ มันตกตุ๊บลงมาเลยนะ <laughs> คนมองเราคนละแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ แล้วก็ฟังความคิดเห็นคนอื่น มันจะทำให้เราแบบมีความคิดที่สูงขึ้นนะคะ แล้วรวมถึงมันทำให้ตัวเราเองยิ่งเหมือน up level ตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยอะ คุณทำมันได้นะคะ อาจารย์เชื่อแบบนั้น เรามาดูเรื่องการเรียนของคุณเป็นไงบ้าง บางคนอาจจะผิดหวังในเรื่องการเรียนสอบไม่ผ่านสักทีนึงนู่นนี่นั่นทำมันยังไม่ได้สักทีนึงต้องไปสอบข้อสอบอันนี้แต่มันยังไม่ถึงคะแนนตามที่เราต้องการเลยตั้งใจอ่านหนังสือแล้วมันจะได้ค่ะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคนเราต้องผิดหวังก่อนต้องเสียใจก่อนมันมีน้องคนหนึ่งอะค่ะที่เขาเขียนมาหาอาจารย์หลังไมค์นะคะบอกว่าอาจารย์คะคลิปของอาจารย์ทำให้หนูมีแรงกระตุ้นในการอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นอาจารย์ดีใจด้วยบางคนบอกว่าอะไรนะหนูอะสอบไม่ได้หลายรอบเลยค่ะหนูจะไปสอบนั้นรู้สึก IELTS หรือว่า TOEIC หรือ TOEFL หรืออะไรสักอย่างที่สอบเพื่อไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้ไม่ผ่านคะแนนมันไม่ผ่านเกณฑ์สักทีนึงแต่หนูว่ากลับมาอ่านหนังสืออะให้มันมากกว่าเดิม 2-3 เท่าตามที่อาจารย์พูดแล้วมันสำเร็จ อาจารย์ดีใจด้วยนะแปลว่าคุณอยู่เหนือดวงและก็อาจารย์บอกเสมอว่าเวลาอาจารย์เป็นคนไม่กลัวคนเก่งค่ะอาจารย์กลัวคนที่ขยัน <laughs> เพราะคนที่ขยันน่ะมันอาจจะ เกินหน้าเกินตาคนที่เก่งกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขามีความขยันไงแล้วก็พยายามมากกว่าหลายเท่านะคะจนทำมันสำเร็จนะคะเช่นเดียวกับคุณมันแปลว่าคุณเองอาจจะผิดหวังเสียใจบางคนอาจจะสอบอาจารย์คะหนูไม่ได้สักทีนึงมันแปลว่าเราเองอาจจะ ต้องค้นหาตัวเองให้เหมาะสมกับตัวเราเองที่เราต้องไปอยู่อะค่ะบางทีบางคนอะสอบตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร เราไปสอบอีกที่นึงเราอาจจะได้ก็ได้นะฉะนั้นคนเรามันต้องค้นหาตัวเองให้เจอทุกอย่างถ้ามันเป็นของเราสักวันมันต้องเป็นของเราแต่ถ้าไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียใจมันแปลว่าเราเองอาจจะมีพรสวรรค์ born to be อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะคะถ้าใครจะดูถูกเราปล่อยให้มันดูถูกไปค่ะแต่เราเองเอาตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองเป็นพอนะคะแล้วก็พลังงานแบบนี้อาจารย์เชื่อว่าตัวคุณเองอะช่วงนี้เรื่องการเรียนถ้าอ่านหนังสือเยอะดูสิสอบผ่าน ได้ตามที่ต้องการเลยแล้วก็มันแปลว่าผ่านเกณฑ์หรือมันแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองช่วงนี้เนี่ยทำให้พ่อแม่ภูมิใจก็ได้กับคะแนนที่เราได้ก็ได้บางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยรอดค่ะแต่แค่ว่าเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะคะถ้าคนบางคนน่ะทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะในเรื่องการเรียนนะคะบางคนอาจจะต้องแบบทำงานเป็นกลุ่มต้องเรามาระวังนิดนึงแล้วกันนะคะแต่ถ้ามันไกล่เกลี่ยด้วยเหตุผลได้ไม่ใช้อารมณ์อาจารย์มาว่ารอดมันแปลว่าช่วยกันได้ดีช่วยกันผ่านนะคะโดยภาพรวมมันแปลว่าสำเร็จค่ะแต่ก็เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะคือขึ้นคอผิดหวังก่อนที่จะได้ดีนะคะไม่ต้องไปกลัวมันค่ะอาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะสู้ๆเรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องการเงินการเงินเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ The Tower ขึ้นมา The Empress Three of Cups การเงินของคุณขึ้นดีนะถ้าเงินของคุณจะเสียไปอ่ะเสียไปกับเรื่องที่ดินบ้านรถก็ได้บางคนอาจจะต้องซื้อเพื่ออนาคตหรือบางคนอาจจะแปลว่าขยายกิจการทำอะไรที่มันดีขึ้นเพราะว่าพลังงานเนี้ยมันเหมือนกับว่าเสียเงินไปกับสิ่งที่จำเป็นบางคนอาจจะทำศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่ให้ตัวเองดูดีก็ได้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเราต้องออกหน้าออกตาในสังคมนะทำให้ตัวเองเรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ตัวคุณนะคะแล้วก็แต่ช่วงนี้อาจารย์เชื่อว่าบางคนอาจจะมีนารีอุปถัมภ์หรือว่าได้เงินมาจากผู้หญิงบางคนค้าขาย ค้าขายของคุณเนี่ยต้องโคกับผู้หญิงอยู่แล้ว ลูกค้าของคุณเป็นแบบแนวโน้มเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายก็ได้อย่างเงี้ยช่วงนี้แบบเงินอาจจะมาจากผู้หญิงเป็นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำงานนะคะ แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าเข้าหาลูกค้าเยอะ ช่วงนี้เงินของคุณเข้ามาดี อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเรื่องการงานของคุณมันเด่นมากในเรื่องเงิน อันนี้ก็เด่นมากในเรื่องเงินของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่าเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้ามันจะหมดเงินน่ะ อย่างที่อาจารย์พูดหมดไปกับสิ่งที่จำเป็น หรือบางคนน่ะหมดไปกับการที่เข้าสังคมบ้าง ซึ่งมันก็เป็นปกติเนาะ เพราะเราบางทีบางคนต้องเข้าสังคม หรือว่าเราเองอาจจะต้องพบปะผู้คนพบปะเพื่อนบ้างนะคะ ก็เป็นมนุษย์สังคมเนาะก็ตามนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ limit ตังค์ดีๆละกันใช้เงินอย่างมีสติละกัน แต่ดูลักษณะแล้วเงินของคุณหามาได้เรื่อยๆนะคะ บางคนหมดเงินไปกับของกินค่ะ <laughs> ของบริโภคต่างๆก็ได้นะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่า ให้เรามาระวังเงินที่มันหมดไปกับเรื่องเสน่ห์ตัณหานะคะ ที่อาจารย์จะขอเตือนนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเกิดขึ้นนะ แต่พลังงานมันตีขึ้นมาอาจารย์ต้องรีบพูดว่า บางคนเนี่ยอาจจะแปลว่ารักคนคนหนึ่งมาก แล้วก็เปย์ตลอดจนกระทั่งมันเหมือนมารู้ทีหลังว่าเขาหลอกเราอะให้เรามาระวังเรื่องผลประโยชน์ มันไม่เข้าใครออกใคร หรืออาจจะเป็นคำว่าหุ้นส่วนก็ได้ อาจจะไม่ใช่ว่าต้องเป็นเรื่องแนวชู้สาวหรือว่าเสน่ห์ตัณหาเสมอไป อาจจะเป็นคำว่าหุ้นส่วนที่เราทำอยู่ หรือว่าเราเองอาจจะต้องไปร่วมหุ้นส่วนกับใครสักคนนึง ช่วงนี้ก็อย่าเป็นสัญญาใจนะคะมันควรจะเป็นสัญญาที่มันถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อย่าเป็นแค่สัญญาใจแล้วก็ให้เรามาระวังในเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆ เงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทกันให้ตายแค่ไหน เงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ตรงช่วงนี้คุณเองต้องระมัดระวังตรงจุดนี้มากๆนะคะ แล้วก็ อาจารย์อยากให้คุณเองเนี่ย คืออย่าหูเบาอะถ้า จะควักเงินไปร่วมลงทุนอะไรสัก กับใครสักอย่างหนึ่งอะให้มันดูดีๆนิดนึงหรือให้คนอื่นดูให้หน่อยนะคะ แล้วก็ คิดก่อนที่จะควักเงินออกไปแล้วกัน มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับตัวคุณนะคะ แต่เงินบางคนเนี่ยอาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมนะคะ บางคนรถพัง <laughs> บ้านหลังคารั่ว อันนี้คือสมมุติให้ฟังนะ มันก็เลยบอกหมดไปกับสิ่งที่จำเป็น แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณเองก็ปั๊มเงินมาได้ตลอด คุณเก่งอะ่ะ เงินของคุณเข้ามาจากความสามารถของคุณนะแล้วก็เข้ามาจากหลายช่องทางได้ด้วย ดีดีมากนะคะ เรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดโสดสนิทก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โสดสนิทบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาจากเรื่องความรัก ยังไม่พร้อมที่จะมีใครก็อาจจะยังไม่มีใครในช่วงนี้นะ หรือมันแปลว่าตัวคุณเองปิดกั้นตัวเองก็ได้มันอาจจะยังไม่เจอใครนะคะแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะมีใครอาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะหรืออาจจะเป็นว่ามีคนเข้ามาในลักษณะคำว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าต้องค่อยๆเริ่มจากการเป็นเพื่อน แล้วค่อยๆตีซี้ตีสนิทไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆค่อยๆกระดึบเข้าไปในชีวิตของเขาเรื่อยๆนะคะหรือเขาอาจจะกระดึบเข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆจนกระทั่งเราใจอ่อน เปลี่ยนจากสภาพเพื่อนไปเป็นแฟน <laughs> จะเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะดูแล้วของคุณเนี่ย ถ้าคุณเพิ่งอกหักมายังไม่พร้อมที่จะมีใคร อาจารย์พูดเลยนะ อย่าหาใครมาเป็นตัวคั่นเวลา รักษาแผลใจตัวเองให้ได้ก่อน ไปเอาดีเรื่องการงานการเรียนการเงินไปก่อน แล้วค่อยมามีความรักก็ได้ไม่สายเกินไป ความรักอย่าเอาเป็นที่หนึ่งเสมอไปนะคะ ถ้าเราจะมีความรักเอาสติไปด้วยจะเอาสมองไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งมีใครละกัน แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะมีใครละ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันมีคนเข้ามาแล้วแบบเขามาคุยกับเราแล้วเรารู้สึกดีกับเขาเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพก็คุยต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าดูลักษณะแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันจะกลายเป็นแฟนจริงๆอย่างที่อาจารย์พูดนะ แล้วก็ดูท่าทางแล้วเขาจริงใจกับเรามากๆนะคะ คือลักษณะเนี้ยมันจะมีคนเข้ามาแล้วแบบค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์แบบออกแนวแบบน่ารักน่ารักอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจารย์มองว่ามันน่ารักมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักมากๆ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ แต่ถ้ารีบร้อนสายฟ้าแลบไม่น่าใช่ อันนั้นน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะจ๊ะ โอเค เรามาดูต่อ สำหรับคนที่โสดแต่มีคนคุยนะคะ บางคนอาจจะคุยมากกว่า2คนนะคะ ดูท่าทางแล้ว <laughs> มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆ เพิ่มมากกว่าเดิมด้วยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ผิดถ้าเราโสดเราก็สามารถคุยหรือว่าแบบมีคนเข้ามาให้เราเลือกอะไรอย่างเงี้ย บางคนนะ หรือว่าบางคนเราเองอาจจะไปจีบ นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะจีบติดอะค่ะ แล้วก็ไอคนที่มาจีบเราหรือมาคุยกับเราเนี่ยก็มันเหมือนกับว่าคุณเองจะมีช้อยส์ให้เลือกมากมาย แต่มันเหมือนกับว่าคุณเองยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้สักคนหนึ่ง มันก็เลยเหมือนเป็นลักษณะคำว่ารักเผื่อเลือกอยู่ ไม่ผิดค่ะ ถ้าเราโสด แล้วเขาโสดนะ แต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าเราจะชอบใครอะไรสักคนหนึ่งอ่ะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก็ได้ เพราะว่าดูลักษณะแล้วมันจะมีคนใดคนหนึ่งที่คุณเขาจริงใจกับคุณมากๆ ถึงขั้นแบบอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัวกับคุณ อยากให้คุณเป็นแบบ เป็นแฟนที่แบบอันดับหนึ่งของเขาเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีอันดับสองนะคะ ที่อาจารย์หมายถึงคือมีคนนึงที่เขาจริงใจกับคุณมากๆ แล้วก็คนที่ไม่ดีกำลังจะออกไปค่ะ อาจารย์จะพูดแบบนี้เลยนะคะ คนที่ดีกำลังจะเข้ามา ในกรณีที่บอกว่าอาจารย์คะหนูคุยกับเขาแค่คนเดียวเลยค่ะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ มันจะมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะพัฒนาคือชอบกันมากขึ้น แต่ถ้ามันไม่ใช่จะมีเหตุให้ออกไปในเดือนกันยายนนี้ค่ะ หรือว่าทำให้เราเห็นว่าคนนี้มันไม่ใช่ มันจะเป็นลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่าเอาง่ายว่าคุณไม่ขาดแคลน <laughs> ถ้ามันไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวก็จะมีคนถัดมาเข้ามาค่ะ แต่แค่ว่าตัวคุณเองตอนนี้ถ้าตกลงปรงใจเลย 100% อาจจะยังไม่ใช่ มันยังขึ้นว่ายังต้องดูต่อไปนะคะ มันก็เลยยังขึ้นว่าตัวคุณเองยังไม่พร้อมหรือว่าปิดกั้นตัวเองอยู่ มันก็เลยไพ่ใบสรุปขึ้นมาว่าคนที่สถานะยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนต่อไป แต่มันจะมีเห็นอะไรมากขึ้นมากกว่าเดิม ว่าเขาควรจะอยู่ต่อหรือว่าออกไปจากชีวิตเรานะคะ มันจะเป็นเหมือนตัวตัดสินใจมากขึ้นนะคะ หรือว่าชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูคนที่มีแฟนกันค่ะ คนที่มีแฟนความรักที่แบบมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ เรามาระวังเรื่องการใจร้อนนะคะ เรื่องการทะเลาะกันเรื่องคำพูดนิดนึงแล้วกันนะคะ แต่อย่างที่บอกคือถ้าแก้เคล็ดเลยก็คือแปลว่าคุณทั้งสองคนไปเที่ยวกันบ้างนะคะ ไปกินข้าวนะคะบ้างนะคะ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ เที่ยวในประเทศเนี่ยแหละนะ มันก็จะดียิ่งขึ้น แล้วก็มีอะไรพยายามอย่าใช้อารมณ์คุยกัน ถ้าจะทะเลาะเรื่องเดิมๆอาจารย์มาว่าเดินออกจากกันคนละ1 ก้าว 2 ก้าวก่อน แล้วไปสงบสติอารมณ์แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะคะ ถ้าสมมติคุณสงบสติอารมณ์ได้ คุณทั้งสองคนจะรักกันอีกนานนะคะ แต่ดูลักษณะแล้วตอนนี้มันเหมือนมีปัญหาเรื่องอารมณ์จริงๆด้วย ถ้าควบคุมกันไม่อยู่มีโอกาสทะเลาะกันรุนแรงมากนะคะ แต่ถ้าควบคุมกันอยู่ก็จะไม่มีปัญหาอะไร คุณทั้งสองคนก็ยังจะรักกันต่อไปได้นะคะ ช่วงนี้มันแปลได้เหมือนกันว่าคนที่มีแฟนจะเนื้อหอม อาจจะเป็นจากฝ่ายคุณหรือฝ่ายแฟนของคุณนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะแบบมีคนมารุมตอมเพิ่มนิดนึงนะคะก็รู้สึกเป็นคนฮอตนะ <laughs> แต่ถ้าคุณทั้งสองคนมั่นคงในเรื่องความรักศรัทธาในเรื่องความรักรักซึ่งกันและกันไอคนที่เข้ามาเป็นมือที่2มือที่3มันทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่ารักของคุณมันมั่นคงนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าแค่ช่วงนี้อาจจะแบบมีคนเก่าอาจจะพยายามจะกลับมาคุยก็ได้นะคะหรือว่ามีคนเก่าพยายามที่จะกลับมาแบบมาจีบเราอีกรอบนึงหรือเปล่าทั้งที่เรามีแฟนอยู่แล้วฉะนั้นดูดีๆรักคนเดิมเอาไว้นะถ้าคนเดิมมันดีอยู่แล้วก็รักคนเดิมต่อไปนะคะอย่าทำให้มันเป็นผิดศีลธรรมเลยนะคะดูดีๆกันต่อไปแล้วกันนะ เรามาดูต่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานเรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างกันนะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่ขึ้นชัดเจนมากนะคะ ว่ามันเหมือนต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันเรื่องลูกเรื่องบุตรหรือว่าเรื่องทรัพย์สินกันต่างๆ ได้ ถ้าสมมติว่าทะเลาะกันรุนแรงหรือเป็นปัญหาเดิมๆ ในกรณีที่คุณแบบมีถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกัน คือการหย่าร้างหรือว่ามันมีตอนนี้กำลังแบบ อยู่ด้วยกันแต่แบบใจมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยสำหรับบางคู่นะไม่ใช่ทุกคู่นะบางคู่อ่ะอาจารย์มองว่าช่วงนี้มันจะแบบมีเหตุทำให้คุณทั้งสองคน อาจจะขาดกันนะคะสูงแต่ถ้า คุณทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงขั้นหย่าร้างกันนะคะแปลว่าช่วงนี้ของคุณทั้งสองคนนะอาจารย์แนะนำนะไปเที่ยวกันนะคะแล้วก็อาจจะแปลว่า ไปแบบนั่งร้านกาแฟคุยชิลๆกันมันจะทำให้คุณยิ่งรักมากกว่าเดิมนะคะเป็นการแก้เคล็ดนะไปเที่ยวบ้างไปฮันนีมูนบ้างถ้ามีเวลาพักผ่อนนะคะจากการทำงานก็จับมือจูงกันไปเที่ยวนะคะก็จะดีแต่ไปอีกมุมมองนึงมันแปลว่าช่วงนี้อาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องบุตรเรื่องลูกโดยอาจจะแปลว่าไม่ได้ทำหน้าที่สามีภรรยาที่ดีก็ได้นะคะให้กลับมาโฟกัสตรงจุดนี้ให้ได้แบ่งเวลาให้ชัดเจนให้ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยทำเงินอย่างเดียวเลยเพื่อจุนเจือครอบครัวเรื่องบุตรเรื่องลูกนะคะอาจจะทำให้มีความสวีทน้อยลงนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้กลับมามีความหวานสักนิดนึงนะคะให้มดเขาอิจฉาเล่นนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าช่วงนี้เติมความหวานกันหน่อยนึงเพราะว่าดูลักษณะเหมือนมีอารมณ์หรือความแข็งกระด้างเข้ามามันเลยทำให้คุณทั้งสองคนเหมือนมีความสุขน้อยลงหรือเปล่านะคะหรือมันไม่มีเวลาให้กันเกินไปหรือเปล่านะคะถ้ากลับมาเป็นแบบการที่แบบมีความมุ้งมิ้งขึ้นมานิดนึงอ่ะอาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนอยู่ได้อีกนานนะคะ มันแค่ขาดความหวานนิดนึงเท่านั้นเองนะเรามาดูเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพใจค่ะช่วงนี้นะคะอาจจะแบบมีความเครียดมีความวิตกจริตหรือว่านอนหลับไม่ค่อยเพียงพอนะคะให้ระมัดระวังเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันหรือระบบน้ำในร่างกายมันแปลว่าท้องเสียท้องร่วงอะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารนะคะก็ดูดีๆแล้วกันนะคะบางคนอาจจะทานอาหารแล้วมันเหมือนแบบอาหารเป็นพิษได้นะคะนอกนั้นก็ปกติดีนะ เรื่องการทำบุญนะคะ อาจารย์บอกเสมอนะว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณมาอันดับหนึ่งนะคะ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของความดี อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมขาวและดำ พ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีก็มีนะคะ ฉะนั้นอาจารย์แค่จะบอกว่าถ้าเรามีพ่อแม่ที่ดีเลี้ยงดูเรามาหรือว่าเขาดีกับเรามากๆ ความกตัญญูเราต้องไปโฟกัสที่พวกท่าน บางคนอาจจะมีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาที่เลี้ยงดูเรามาครูบาอาจารย์โฟกัสที่ตรงจุดนั้นนะคะ แต่ในกรณีบางคนบอกอาจารย์คะพ่อแม่หนูไม่ค่อยโอเคเลยค่ะอะไรเงี้ยก็กตัญญูเท่าที่ไหวละกันนะคะ อาจารย์คิดว่าคุณเองรู้ว่าอะไรควรไม่ควร และอาจารย์ก็เข้าใจมากๆด้วยเพราะว่าโลกเรามันมี2มุมนะคะเอาเป็นว่าถ้าเราทำบุญกับพระในบ้านก็คือพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณเสร็จแล้วค่อยทำบุญตามที่อาจารย์บอกเดินต่อไปนี้ จริงๆการทำบุญทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่อาจารย์พูดเสมอไป แต่แค่ว่าอาจารย์แค่จะบอกโฟกัสให้ถูกจุดว่าในเดือนนี้ทำอะไรแล้วมันดีอาจจะเป็นการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ บทสวดมนต์ต่างๆ ก็จะดีนะคะ หรือว่าเป็นไปได้ทำบุญนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องพวก เขาเรียกว่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ให้กับคนยากไร้หรือว่าของมือสองเสื้อผ้าหนังสือนะคะ หรือว่าซื้อหนังสือใหม่เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเลี้ยงข้าวกับเด็กนะคะบนดอยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเด็กยากไร้ต่างๆอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของบริโภคคนยากไร้ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเสมอไปอย่างอื่นก็ได้นะคะให้เหมือนเป็นคือฝึกการเป็นผู้ให้อะค่ะอาจารย์เชื่อว่ายิ่งให้เราเองจะยิ่งได้นะคะแล้วก็รวมถึงให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะแม้กระทั่งการทำบุญ ในเชิงการนั่งสมาธิสวดมนต์ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์เราจะเห็นผลนะคะถ้าเราทำว่าเราโลภเราแบบสวดแล้วเราอยากได้นู่นอยากได้นี่มันไม่เห็นผลหรอกค่ะนะคะเพราะว่าจิตเรามันครอบงำไปด้วยความโลภมันจะไม่เห็นแสงสว่างนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแล้วแบบเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆเราทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆอาจารย์เชื่อว่าไอ้แสงสว่างตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าคุณจะโอนเงินหรือว่าทำด้วยตัวคุณเองแนะนำต้องกรวดน้ำลงดินนะคะจะช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆนะคะดีมากๆการกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ Google หรือว่าจะพูดธรรมดาแบบที่อาจารย์พูดอาจารย์จะพูดธรรมดาเลยให้กับเทวดาประจำตัวให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านที่ทำงานให้กับญาติที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะอุทิศส่วนกุศลไปน้องหมาน้องแมวอาจารย์ก็ให้หมดเลยนะอาจารย์ให้เยอะมากแม้กระทั่งพวกคุณอาจารย์ก็แบ่งกุศลให้ตลอดนะจริงๆเพราะว่าอาจารย์ถือว่าคนที่มาดูช่องอาจารย์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะแบ่งบุญให้นะคะคือจริงๆการที่เราฝึกให้อย่างที่บอกคือแผ่เมตตาหรือว่าการกรวดน้ำอะไรพวกนี้มันเป็นการฝึกที่เราเหมือนแบบเราตั้งใจจะให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะทำไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกซึมซาบกับมันเองตอนแรกๆเราทำอาจจะโลภไง <laughs> หลังๆไปเดี๋ยวมันจะเข้าใจเองว่าทำไมถึงทำแล้วมันดีไม่ต้องไปขอพรที่ไหนค่ะจริงๆนะถ้าสมมติเราทำดีอ่ะไอพรตรงนั้นอ่ะมันจะส่งผลเข้าหาตัวเราเองจริงๆนะคะไม่ว่าเป็นทางใดทางหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะดีกับตัวเราอาจารย์เชื่อเสมอว่าใครที่ทำชั่วได้ดีมันไม่มีแต่แค่ว่ายังไม่ถึงวาระกรรมของเขาตอนนี้ที่เขาแบบยังมีชีวิตดีหรืออะไรนู่นนี่ดีอ่ะมันเป็นจังหวะดวงของเขาเพราะบุญกุศลเขายังเยอะอยู่แต่อาจารย์เชื่อว่าในสักวันหนึ่ง ถ้าคนเรามันถึงวาระกรรมนะคะ เหมือนเปรียบเทียบฟังดวงมันตกอ่ะ มันก็โดนแบบ มันก็จะโดนซ้ำลงไปอ่ะ ฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่าไงทำดีย่อมได้ดีนะคะทำชั่วได้ดีไม่มีค่ะบนโลกนี้นะคะฉะนั้นก็หมั่นทำดีต่อไปแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่บนกลางมากที่สุดนะคะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แล้วก็อย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามา ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน2465นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์คำว่าดูดวงอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้า 2465 หรือว่าในลิงก์ด้านล่างไปกดไลค์ไปกด follow เป็นกำลังใจให้อาจารย์อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้า Stone 245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ